บางคนก็เพิ่งจะทานข้าวไงก็ว่าจะ
อันนี้ มะกล่องข้าวครับ ทำมะกล่องข้าวกันแล้ว ดีขึ้นไหม ได้ ทำทำชามะกล่องข้าวได้ สมุนไพรพระราชกุศลนะครับเทิดพระเกียรติ สิบสอง สิงหา ปวด กระเบนเหน็บเจ็บกระเบนเอวครับ
ยืนด้วย
ยืน
ยืนเดิน
ยกลูกยกหลาน ยกครอบ รักษา เงินก็ไม่เอา เขาให้ประสานมาสามลูกแจกมาตลอดทาง รถล้มมาเดือนกว่า ทรงตัวไม่ได้ผมรักษาไม่ถึงชั่วโมง ดีขึ้นไหมครับ นั่ง
ที่ให้บริการวันนี้รักษาอาการอะไรมั่ง
วันนี้ปวดข้อครับคนแรกปวดข้อ คนที่สองกระดูกทับเส้นครับ อันนี้ปวดหลังครับ จากการเป็นแม่บ้าน เวลาจับไม้กวาดถูไม้กวาด ถูพื้นครับ
ดีค่ะดีค่ะโล่งเลยค่ะ รู้สึกปวดหลังคลายคลายเส้นได้มาก ค่ะดีค่ะ
อยากอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆไหมครับ
อยากอยากให้มีทุกวัน
ครับ
มีฮะแต่วันแม่อยากให้มีบ่อยๆพ่อวันแม่
อยู่ทุกอาทิตย์ยิ่งดีเนาะ
ทุกอาทิตย์
ปวดหัวให้เราดึง อย่ามาถกให้นี่ เราหูอื้ออะไรออกให้มันหู
ปวดหัวเส้นตึง ดีขึ้นอยู่ค่ะ
อ๋อ อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆไหมครับ
ค่ะอยากให้มีบ่อย
อืม
ๆผ่อนคลาย
ครับสวัสดีครับผมอภิชาตินามสิริครับเคหะจังหวัดปราจีนบุรีสาขาสองการเคหะแห่งชาตินะครับวันนี้นะครับสำนักงานเคหะจังหวัดปราจีนบุรีสาขาสองร่วมกับคณะกรรมการชุมชนนะครับโครงการบ้านเอื้ออาทรจังหวัดปราจีนบุรีกบินบุรีหนึ่งนะครับได้ร่วมกิจกรรมนะครับในการดำเนิน การ สมุนไพรนะครับสมุนไพรเทิดพระเกียรตินะครับเนื่องจากวันนี้นะครับเป็น วันที่ สิบสอง สิงหามหาราชินีนะครับซึ่งทางโครงการนะครับได้ดำเนินการนะครับทำกิจกรรมร่วมกันกับผู้อยู่อาศัยในชุมชนในโครงการนะครับ ซึ่ง พี่บุญรักษานะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรนะครับวันนี้นะครับกิจกรรมนอกจากจะเป็นการประคบสมุนไพรนะครับดื่มน้ำสมุนไพรแล้วก็นวดนะครับเพื่อรักษาโรคนะครับก็จะมีกิจกรรมในการจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลนะครับสมเด็จพระพันปีหลวงในช่วงเย็นนะครับก็ ในส่วนของ กิจกรรมต่างๆนะครับได้ดำเนินการมาเป็นทุกๆปีนะครับเริ่มตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งโครงการนะครับโดยการเคหะแห่งชาติกับ ผู้อยู่อาศัยในชุมชนนะครับรวมทั้งคณะกรรมการชุมชนนะครับก็จะร่วมกิจกรรมกัน